วันนี้นะคะเราพาเดินทางมายังจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ และพามายังวัดเก่าโบราณนะคะ ที่มีอายุ100 กว่าปีเลยทีเดียวค่ะ นั่นคือวัดปรกสุธรรมารามค่ะ ซึ่ง บอกเลยว่าแนะนำสำหรับท่านที่ชอบการเสี่ยงโชคนะคะ หรือท่านที่ชอบการค้าขายหรือมีกิจการการค้าค่ะ แนะนำนะคะที่ ขอพรค่ะอีกหนึ่งจุดนะคะ นั่นคือหลวงพ่อปิดตามหาลาภรวยไม่เลิกนั่นเองค่ะ วัดปรกสุธรรมารามนะคะ เป็นวัดในพุทธศาสนาเถรวาทสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ที่วัดปรกนะคะ หมู่ที่ 6 ตำบลบางแค อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นวัดที่มีศาสนาสำคัญนะคะ และ เป็นแหล่งท่องเที่ยวประจำจังหวัดสมุทรสงครามอีกหนึ่งแห่งที่ช่องไปดีมาดี Channel 1928 ของเราแนะนำค่ะ ความเป็นมานะคะของวัดปรกสุธรรมารามค่ะ เป็นวัดโบราณวัดหนึ่งตั้งอยู่ริมคลองสองด้านนะคะ คือคลองแควอ้อมกับคลองวัวค่ะ แต่เดิมเป็นป่ารกชัฏไม่ค่อยมีบ้านเรือน บรรยากาศเงียบสงบเหมาะแก่การบำเพ็ญสมณธรรม หลวงปู่เพ่งอดีตเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดบางแคใหญ่ ประมาณปีพุทธศักราช 2357 ได้ใช้บริเวณนี้เป็นสถานที่อยู่ปริวาสกรรม ร่วมกับพระภิกษุที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงเสมอ ในเวลาออกพรรษาจึงสันนิษฐานว่าบริเวณนี้น่าจะมีสำนักสงฆ์อยู่ก่อนแล้ว ต่อมาคุณหญิงเกษมณบางช้างบ้านอยู่เมืองราชบุรี ได้ถวายที่ดินให้สร้างวัดเมื่อปีพุทธศักราช 2371 เนื้อที่ 10 ไร่ 3 งาน 42 ตารางวา ได้ขอจัดตั้งเป็นวัดเมื่อปีพุทธศักราช 2385 อุโบสถหลังแรกเป็นทรงไทยไม้เนื้อแข็ง ได้รับวิสุงคามสีมา ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2419 ต่อมาสมัยหลวงปู่สินเจ้าอาวาสรูปที่ 5 ได้รื้ออุโบสถหลังเดิมแล้วสร้างใหม่แบบก่ออิฐถือปูน ได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์ตลอดมา จนกระทั่งอุโบสถเก่าชำรุดทรุดโทรมมาก จึงได้สร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้น และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2535 ศาสนสถานสำคัญนะคะที่อยู่ภายในวัดปรกสุธรรมารามค่ะ นั่นก็คืออุโบสถและพระประธานในอุโบสถค่ะ พระปูนปั้นปางสมาธิพระพุทธบาทจำลอง สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2472 นั่นเองค่ะ และยังมีด้านในมีหลวงพ่อปิดตานะคะ มหาลาภรวยไม่เลิกค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าสำหรับท่านที่มีกิจการการค้านะคะ ค้าขายหรือทำธุรกิจค่ะ เราแนะนำนะคะ ลองมาขอพรค่ะ กับหลวงพ่อปิดตามหาลาภรวยไม่เลิกที่นี่ดูนะคะ และอีกหนึ่งจุดสำคัญค่ะ นั่นก็คือหลวงพ่อใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าอุโบสถนะคะ ที่ ล่ำลือกันว่าท่านจะประทานโชคนะคะ ให้กับผู้ที่เดินทางไกลซะส่วนใหญ่ค่ะ หรือถ้าเกิดท่านใดมีบุญและวาสนานะคะ ตามกำลังของเราค่ะ ก็ลองมาขอพรดูนะคะ ว่ากันว่านะคะ หลวงพ่อใหญ่ของวัดสุธรรมารามค่ะ ท่านชอบ รำมโนรานั่นเองค่ะ และที่นี่ก็มีการแก้บนนะคะ โดยการจ้างมโนราค่ะมาแสดงอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถ วัดปรกสุธรรมาราม ตำบลบางแค อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ณ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2544 ตรงกับวันเสาร์ขึ้น 10 ค่ำเดือน 3 ปีมะโรง จุลศักราช 1362 เวลา 14:45 น.เป็นปีที่ 31 แห่งการครองวัดของพระครูสมุทรธรรมาภรณ์ เจิมจิรวัฒวุฒิมโนฉาย ความพิเศษของวัดปรกสุธรรมารามอีกหนึ่งแห่งนะคะ ที่เราขอบอกเลยว่าสถานที่แห่งนี้ค่ะ เป็นสถานที่สำหรับจุดเทียนนะคะ เป็นเทียนพรรษาที่ประชาชนค่ะได้นำมาร่วมบุญและถวายให้กับทางวัดนะคะ ทางวัดปรกสุธรรมารามค่ะ จะนำเทียนของท่านที่ได้ร่วมบุญถวายนะคะ จุดตลอดทั้งพรรษาจนหมดค่ะ ซึ่งก็เป็นความแปลกอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราพบคือทางวัดค่ะก็จะนำเก็บเทียนเอาไว้ก่อนนะคะ จนกว่าจะหมดค่ะ แต่ที่วัดปรกสุธรรมารามนี้ค่ะ จะนำมาจุดที่ศาลากาบไม้เก่าแห่งนี้นะคะ จนหมดทีละเล่ม เหมือนเป็นการเติมแสงสว่างนะคะ ให้กับผู้ที่นำมาถวายนั่นเองค่ะ และอีกสิ่งนะคะที่เราแนะนำนั่นก็คือ2องค์ใหญ่ที่อยู่ด้านหน้านี้ค่ะ ได้มีการนำมาถวายนะคะ จากศาลพระหลักเมืองกรุงเทพมหานครของเรานี่เองค่ะ เนื่องจากได้มีการสร้างทดแทนองค์ใหม่นะคะ และได้อัญเชิญ2องค์นี้ค่ะ มาประดิษฐานไว้ที่วัดสุธรรมารามแห่งนี้ค่ะ สำหรับท่านที่เคยกราบไหว้หรือขอพรที่ศาลพระหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะคะ สามารถติดตามมาขอพรได้ที่วัดปรกสุธรรมารามแห่งนี้ได้เลยค่ะ และที่สะดุดสายตาของเรานะคะ นั่นก็คือองค์ซุนหงอคงนะคะ หรือองค์ฉีเทียนต้าเซินค่ะ ที่อยู่คู่กับองค์เทพเจ้ากวนอู และยังมีพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ที่อยู่ภายในศาลามงคลไม้เก่าโบราณแห่งนี้ค่ะ และเป็นสถานที่สำคัญนะคะ ที่ได้ประดิษฐานพระพุทธรูปค่ะ และ ครูบาอาจารย์นะคะ รวมถึงฤาษีค่ะ ที่อยู่ภายในศาลามงคลแห่งนี้นะคะ ก็ขอแนะนำเพื่อนๆค่ะลองเข้ามาขอพรดูนะคะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งจุดสำคัญค่ะ ที่มีการบอกเล่านะคะ เกี่ยวกับพิธีการอาบน้ำมนต์ค่ะ ของวัดปรกสุธรรมารามแห่งนี้นะคะ ว่าก่อนที่เจ้าอาวาสค่ะ ที่ท่านมรณภาพลงค่ะ ท่านได้มีทำพิธีนะคะ รดน้ำนะคะ ก็จะมีผู้คนค่ะ หลั่งไหลเข้ามาเพื่ออาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลาแห่งนี้นะคะ กันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ จากความศักดิ์สิทธิ์และก็ศรัทธาใน ท่านเจ้าอาวาสองค์ก่อนค่ะ สำหรับท่านใดที่มานะคะ ต้องการน้ำมนต์ก็สามารถขึ้นมาที่บนศาลาที่วัดปรกสุธรรมารามได้เลยนะคะ เดินมาที่ด้านหลังค่ะ ก็จะมีขวดไว้ให้นะคะ หรือท่านใดเตรียมขวดมาเองค่ะ ก็สามารถตักนะคะ น้ำมนต์นำกลับไปอาบเพื่อความเป็นสิริมงคลได้เลยค่ะ และเมื่อเรามาถึงวัดปรกสุธรรมารามแล้วค่ะ ก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะบูชาพระปิดตารวยไม่เลิกกลับไปค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองสำหรับใครนะคะที่มีความสนใจในส่วนของพระปิดตานะคะ และพระสังกัจจายค่ะที่นี่สามารถมาติดต่อชมนะคะ แล้วก็บูชาได้เลยค่ะ ราคายังไม่แพงเท่าไหร่นะคะ และบางชิ้นก็เหลือจำนวนไม่มากแล้วค่ะ ช่องไปดีมาดี Channel ของเราก็ขอแนะนำเลยนะคะ และนี่อีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะ นั่นก็คือเหรียญองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่จัดสร้างตั้งแต่ปี 2537 ค่ะ ในราคาเพียง 100 บาทให้เราได้บูชาเท่านั้นเองค่ะ ท้ายคลิปวิดีโอนี้นะคะ ช่องไปดีมาดี Channel 1928 เราก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม กดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ถ้ากดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ และเมื่อเรามาถึงนะคะ ก็พบนะคะเจ้างูเหลือมค่ะ นอนหลับสบายเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านมีโชคนะ บ๊ายบาย